สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจำวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 กันนะครับเรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า ก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่ โดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ 10.4 มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยเจ้านี้วัดได้ 7 องศาเซลเซียส ที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับเรามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กันนะครับ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะจะอี้ทำให้ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง และจะมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ เรามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงตั้งหน้ากันนะครับ ภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ภาคเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า โดยทางตอนบนของภาคจะมีฝนตกเล็กน้อยในบางแห่งครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ตัวนะครับ และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ที่ โทร 053-277919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ หรือทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน